เอามาโอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไออายค่ะพานุสิทธิ์เกษมนะคะ
มองกล้องด้วยสิลูก
หนูจะบอกอะไรให้นะคะ เพราะว่าวันนี้หนูมา
ซ้อม
ซ้อมเต้น
ร้องค่ะลูก
ร้องค่าน้ำนมค่ะ
ร้องเพลงค่าน้ำนม
ร้องเพลงค่าน้ำนมควรชวนให้ค่ะ
อย่าพูดเล่นพูดหัวสิ
โอเค สวัสดี เดี๋ยวเราทำนองก่อนนะคะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปโซนไกล เมื่อเล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปากดวงใจ แต่ โตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควร คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม อ๋อว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เรียนให้อบผสมการเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ไมโครโฟน
ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อรังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บัวเรียนผ้าเพียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย มาน้ำนม
ไปไกลๆหน่อยลูก
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม เออว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดให้อบผสมการเป็นน้ำนม
ร้องดีๆร้องดีๆ
ให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปียกดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ
ขอบคุณนะคะป๊าป๊าแม่โอน้อง